เดี๋ยวช่วงนี้เราไปคุยกันต่อกับนักวิเคราะห์กันบ้าง จะประเมินตลาดอย่างไร จะแนะนำหุ้นตัวไหนเนี่ยนะครับ เดี๋ยวคุยกันกับคุณเกรียงไกร ทำนุทัศน์ครับหัวหน้าฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ของบล.เออีซี นะครับอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเกรียงไกรครับ
เหมือนหุ้นไม่ค่อยลงหรือเปล่าครับ หลายคนตกใจประเด็น
โอ้
Brexit แป๊บเดียวฟื้นกลับมาอีกแล้ว
เราต้องเรียกว่าจะเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการแรลลี่รอบใหม่โดยเฉพาะเดือนกรกฎาคมที่จะเข้ามาถึงเลยครับผมเรามองว่า
ครับ
SET บ้านเราเนี่ยจะค่อนข้าง contrarian ตลาดต่างประเทศอย่างแรงนะครับผม
อืม
โดยคิดว่าเดือนกรกฎาเนี่ยยังมีโอกาสที่จะไปต่อจากเดือน มิถุนาที่เพิ่มขึ้นได้นะครับผมโดยเรามี3ปัจจัยหลักๆเลยครับที่สนับสนุนนะครับผม1นะครับผมในกรณี
ครับ
Brexit เนี่ยมันส่งผลกระทบต่อตัวเลขแรกเลยครับคือ Fed Fund Rate Future ครับผม
อ่าฮะ
ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่า เรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยเร็วสุดก็คือรอบเดือนธันวาคมเลยที่จะมีโอกาสขึ้นในขณะที่อาจจะเลื่อนออกไปอีกเพราะฉะนั้นการที่ชะลอการขึ้นดอกเบี้ย Fed Fund Rate เนี่ยมันจะเป็นบวกต่อตลาดหุ้น Emerging Market รวมถึงสินค้าโภคภัณฑ์ที่จะมีโอกาสกลับมาแรลลี่อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
อันนี้เหตุผลที่1นะครับเหตุผลที่2เลยก็คือว่าเหตุการณ์ใน Brexit เนี่ยมันเป็นช็อคที่มี impact ต่อการลงทุนในประเทศยุโรปโดยตรงนะครับผมโดยเฉพาะถ้ามองในแง่ของตัว
ครับ
local return นะครับซึ่งค่าเงินทั้งสองประเทศมีแนวโน้มจะได้ผลกระทบในระยะ medium to long term ดังนั้นเราแจ้งนิดนึงครับว่า
อืม
weight การลงทุนทั่วโลกเนี่ยมันจะต้องเป็น exit หรือลด weight จากยุโรปและเพิ่มฝั่ง
ครับ
emerging market นะครับ
อืม
3เลยก็คือเราเห็นสินทรัพย์หนึ่งครับที่เริ่มมีการต้องเรียกว่าตอนนี้ดีมากแต่กำลังไม่มี upside แล้วก็คือ global safe haven อย่างบอนด์ของยิวของญี่ปุ่นกับของเยอรมันนะครับ
อ่าฮะ
ปีดอกเบี้ยลงไปติดลบ นะครับต้องบอกเลยครับว่าผลตอบแทนตราสารหนี้เวลาที่ยิวติดลบเนี่ยตัวยาวๆเนี่ยมันไม่มี upside ครับ
ครับ
มันมีแต่ downside เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองเห็นเทรนด์ในการ
ใช่
reverse เลยครับว่าเงินมันจะต้องหาที่ที่ออกจาก safe haven มาสู่ risky asset ครับผมเมื่อเรื่องของ
อ่าฮะ
Brexit อยู่ในภาวะนิ่งเพราะฉะนั้นผมสรุปนิดนึงนะครับเรื่องของการเลื่อนดอกเบี้ย
อืม
Fed Fund Rate เรื่องของการลด
ครับ
weight ในยุโรปแล้วก็เรื่องของที่ว่าแรงเทขายในตลาดบอนด์เนี่ยมันทำให้
ครับ
flow เนี่ยเข้า emerging market รวมถึงประเทศไทยซึ่งเป็น target ปีนี้เนี่ย ตลาดหุ้นไทยวันนั้นที่เกิดช็อคลงมานะครับผมที่มันฟื้นได้เร็วเลยเพราะว่า ต้องบอกว่าเรายังถูก underweight จากต่างประเทศอยู่ทั้งที่เป็น best performer
ครับ
วันที่มีช็อคเราเลยฟื้นได้ค่อนข้างเร็วและเราคิดว่าการแรลลี่จะยังไปต่อด้วยครับผมเพราะว่า cost of funding ของเราตอนนี้ยังอยู่ในแนวโน้มที่ลดลงคำถามคือในการเลือกหุ้นช่วงนี้เราเลือกยังไงนะครับผมต้องบอกว่าแม้กระทั่งที่ที่แล้วเองนี้เราก็เรียกว่าเป็น
อ่าฮะ
Brexit survival เลยนะครับผมเพราะเรากลับมาที่
ครับ
fundamental base จริงๆว่าเรายังชอบหุ้นบริษัทไหนนะครับผมตั้งแต่ที่ที่แล้วเราได้มีการ
อ่า
call ทาง Money Channel แล้วว่าอย่าง BJC เป็นบริษัทหนึ่ง
อ่าเบอร์รี่ยูเกอร์
ใช่ครับที่เราเลือกซึ่งตรรกะของเราง่ายมากเลยครับ1คือหมดเรื่องเพิ่มทุน
ครับ ครับ
2คือแนวโน้มครึ่งปีหลังดอกเบี้ยจ่ายลดลง
ครับ
นะครับผมและ3คือการรับรู้รายได้ Big C ยังเพิ่มขึ้น
อ่า
และใน Synergy ที่ไปรุกในตลาดต่างประเทศเนี่ยเรื่องของการเปลี่ยนขวดมันเป็นเทรนด์อยู่เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นเลยนะครับจาก
อืม ครับ
overall impact เนี่ย normalized profit ของบริษัทเนี่ยปีนี้อาจจะอยู่ที่ 2,900 แต่พอไปปีหน้าเนี่ยมันจะกลับมาที่ระดับ
ครับ
6,000 ล้าน
อื
นะครับผมเพราะว่ามีต้องบอกว่าปลดภาระเรื่องดอกเบี้ยจ่ายแล้วก็รับรู้กำไรของฝั่ง Big C มาเรียบร้อยแล้ว นี่คือสาเหตุที่ครึ่งปีหลังรวมถึง outlook ปีหน้าจะค่อนข้างดี แม้ว่า ในช่วงของไตรมาส2อาจจะยังต้องมีผลของดอกเบี้ยจ่ายอยู่ครับผม
แต่มันขึ้นมาเยอะมากมาตรงนี้45 บาทแล้วเราแนะนำยังไงครับ
ก็จริงๆเรามองว่า target เนี่ยครับตอนนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะถูก roll จาก cost of fund ที่ปรับลดลงนะครับผมไปเนี่ยแล้วถ้า
ครับ
roll ไป earning ปีหน้าซึ่งจากฐานกำไร normalize 2,900 เป็น 6,000 ล้านเนี่ยก็สามารถ roll ไปได้ถึง 50 ครับผมแต่ว่าตอนนี้เราก็ยัง maintain ไว้ไม่เกิน 50 เหมือนกัน เพราะว่าแจ้งนิดนึงครับว่านี่เป็น target price หลังจากเพิ่มทุน PP ไปแล้ว
อืม
เหมือนกันแสดงว่านี่ก็คือเทียบเท่ากับ implied value เมื่อก่อนเกือบ 60 บาทครับผม
ครับ คือถ้าใครเข้าสัปดาห์ที่แล้วตามที่คุณเกรียงไกรบอกเนี่ยก็สบายแล้วแต่ถ้าตรงนี้ยังไม่มีเนี่ยจะตามได้เหรอครับ
เราคิดว่ายังเป็นลักษณะที่ว่าพอมันพื้นฐานผลักดันสามารถ weight ได้โดยเฉพาะ cap มันที่
ครับ
กองทุนสามารถ weight ได้เนี่ยมันจะค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆครับผม
ครับ อ่า
แต่ถ้าถามว่าเรามีอยู่ตัวเดียวเลยหรือเปล่าที่เป็นตัวช่วยชีวิตรอดเราสัปดาห์ที่แล้วไม่ใช่เลยครับเรามีอยู่3ตัวเลยครับผม
อืม ครับ
อย่างตัวที่2ของตัวของกรุงไทยเครดิตการ์ดนะครับผม
KTC
เราขายแล้วขายอีกเพราะว่ามันเป็นหุ้นสถาบันการเงินที่ดีที่สุดณเวลานี้ของเรา หนึ่งคือเราค่อนข้างตอบได้ว่า
อ๋อ
loan growth อยู่ในระดับ2 digit 2ก็คือเป็นบริษัทที่ตั้งสำรองไปแล้ว
ครับ
400% 3 EPS ที่เราบอกครับว่าปีนี้เนี่ยเขาโตเรื่อยๆจน
อืม
EPS 8.77 บาท7หรือ 9 บาทเนี่ยต้องบอกว่าเกือบเท่ากับหุ้นในกลุ่มสื่อสารอย่าง
ครับ
Advance ซึ่งเป็น EPS ระดับเดียวกันแต่ราคา KTC ยังต่ำ100อยู่
อ่าใช่ใช่
นะครับผมเพราะฉะนั้น PE ตอนนี้ 10 เท่าอะครับถ้าไม่ว่าจะเกณฑ์ Loan Growth Asset Quality หรือว่าสภาพต้องบอกว่าถูกปรับเพิ่มขึ้นระดับเครดิตเนี่ยต้องบอกเลยครับว่า
ครับ
KTC เนี่ยเป็น top buy เลยถ้าผมทำใน sector finance ทั้งแบงก์ทั้ง leasing ต้องบอกเลยครับว่า
อ่าฮะ
KTC เป็นตัวที่ call สบายที่สุดแล้ว
อ่าครับ AI อีกตัวหนึ่งครับขออีกตัว
นะครับ ครับผมอีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวที่ ต้องบอกว่าเป็น initial coverage ของเรานะครับผมก็คือตัวโรงพยาบาลลาดพร้าว นะครับผม
LPH นะครับ
Corporate LPH ใช่ครับผมซึ่งปีนี้เราบอกเราว่าถ้าเลือกเราเลือกโรงพยาบาลโรงเดียวถนนทุกสายเนี่ยเราเลือกเส้นลาดพร้าวโรงพยาบาลเดียวเลยเพราะว่าหนึ่งคือตอนนี้
อืม
valuation เขาเนี่ยแม้จะขึ้นมาขนาดนี้ก็ยัง PE ต่ำ40 เท่า
ครับ
ในขณะที่ growth ของเขาเนี่ย 70% อันนี้นับเฉพาะ core operation เลยนะครับในขณะที่เรื่องของ
อืมอืม
M&A อะไรเนี่ยมันเรายังไม่สามารถใส่เข้าไปในการวิเคราะห์ได้ถูกไหมครับผมแต่ว่าต้องบอกว่า
ครับ
บริษัทเป็น net cash company ยังมีเงินเหลืออยู่ก็ยังมีโอกาสที่จะสามารถลงทุนเพิ่มในอนาคตได้นะครับผมและแจ้งนิดนึงครับวิธีตรวจสอบ sector โรงพยาบาล business model ให้ถาม3ข้อครับ1มีประกันสังคมไหม
ครับ
2มีตัวของ ศูนย์แพทย์เฉพาะทางไหม3มี license รองรับต่างประเทศไหมอย่าง license JCIA ซึ่งโรงพยาบาลลาดพร้าวเนี่ยมีแล้ว2 นะครับผมเพราะฉะนั้นมันเป็นโรงพยาบาลที่พร้อมที่จะก้าวสู่การกระโดดในเฟสถัดไปนะครับผม
อืม ครับอ่ะสามตัว
เรายังย้ำอยู่ครับว่าเราเนี่ยยังเน้นที่ว่าชอบ business model ก่อนแล้วก็ถึงเลือกมาเลือกหุ้นว่าราคาตรงไหนที่เป็นจุดซื้อนะครับ
โอเคได้ครับเดี๋ยวยังไงโอกาสหน้าคุยกันใหม่วันนี้ขอบคุณมากนะครับคุณเกรียงไกร
ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ